เป็นคำอีอา และสร้างความเสียหายร้ายแรงทั้งทางเศรษฐกิจและก็จิตใจแก่เหยื่อ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปตัดใบตองพี่น้อง ตัดใบตองมาเฮ็ดหมกไก่ สิเฮ็ดหมกไก่หมกไก่คืออยากกินหมกไก่พี่น้องใบตองเฮาก็สิอยู่มุมนี้ ว้าโตงามงาม งามงามใบตอง มันก็แซ่บแล้วบ่มีปีว่ะเอาปีไปพักใส่น้ำพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เอาเทิงเอาเอาไว้ทวนละ เอิ้ง ตองนี่ โอ้ อืม งามงามไปเด้อพี่น้อง ใบปอดใบอะดี อืมครบ อืมยุ่งตัวเยอะแท้ ก็ อีกหนึ่งพวน อืม หมกไก่หมกไก่พี่น้องเคยกินอยู่บ่หมกไก่ อยู่บ้านน่ะหมกผักมนๆแล้วก็ใส่ หัวสิไคร้ใบขี้หูหอมบัว โอ้ยเสียงรถจักรพี่น้องเอ้ย เสียงรถเสียงราง พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมกไก่พี่น้อง ปรุงใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยฟังกิน ข้าวหากะลง อันนี้ก็มีไก่แล้วก็ผักบัวหัวสีไข่ข้าวเบื่อเนาะพี่น้องมาตำใส่กันแล้วก็มี ใบอีตูนางตู เครื่องปรุงเฮาก็มีปลาแดกแป้งนัวเกลือเนาะพี่น้อง นี่ก็คือหัวหอมที่ว่าเฮาตำเฮาอันนี้แหละเฮาก็มาคนใส่กันเข้ากันนั่น เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเฮาก็สินำมาหมก อันนี้ก็คือวิธีการเฮ็ดการทำ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ ขั้นตอนในการ เฮ็ดเฮาก็พักพักแล้วก็มา มีข้าวเบื่อหัวสิไคร้นะพี่น้องแล้วก็หัวหอมบัว ข้าวเบื่อแล้วก็เฮามาตำใส่กันแบบนี้แล้วก็เอามามาปรุงมาคนใส่เนาะ โตก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ ไม่ค่ะ ได้แล้วหมกหนึ่งพี่น้อง หนึ่งหมกแล้ว ที่เรียบร้อยพี่น้องนี่ก็มาแล้วแหละได้หกมกเนาะพี่น้อง วันนี้เราก็สิมาจัดหนึ่ง หนึ่งให้มันสุกพี่น้องเอ้ย จัดหนึ่งใส่ถ้วยพี่น้อง ได้หกมกพอดีเลยจ้า หนึ่งประมาณอยู่ ชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้องเพื่อให้เพิ่นสุกคักๆ อืม หลังจากนั้นเราก็สิเอาใบตองมาโปกปากมันไว้ เพื่อบ่เฮ็ดให้อายเพิ่นนั่นขิวออก ให้สุกไวๆนะพี่น้องให้ความร้อนมันได้ นะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็สิมารอท่าประมาณอยู่ หนึ่งชั่วโมงนะพี่น้องมันก็สิได้สุก ค่ะกินนำกันเด้อ สุกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ป๊าดตะเป็นตาแซ่บ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อสุกแล้วเรียบร้อยมากินนำกันเด้อจ้า